สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากินเอ่อกินเบียร์กันนะคะกรุบกริบเนาะก็
ที่ไหน
ที่เกาหลี
เออ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนาะอ่ะแล้วก็จะมาชนกันนะคะ
เราก็จะมา สอนภาษาไทย
สอนภาษาไทยกันเขาก็คุยกันว่าอ่าถ้าเป็นภาษาเกาหลีเรียกว่า Korea
건배.
건배 건배 แปลว่าชนอย่างนี้ชนแก้วนะคะ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
คำไป คัมไปคัมไปแล้วมีภาษาอะไรอีกวะที่เราคุยกัน
ภาษาจีน
ภาษาจีนไม่มี
ไม่รู้เหวย
แต่ภาษาไทยล่ะ
แต่ภาษาไทยนะคะ อันนี้คือไกด์ที่เป็นเกาหลีของเรานะคะ bye bye อ่ะฮะ
Hello, 안 녕하세 요.
ภาษาไทย ไทยเรียกว่า
건배.
ไม่ใช่ภาษาไทยอะที่เมื่อกี้สอนอะ
no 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 ไทยไทย
이도.
อ่ะ one two three
이 도.
อีดอก อีดอกทอง
이 더 터.
เออ เดี๋ยว
หมดเลย
อ่ะแต่แต่ทั้งหมดแก้วนะคะ
어, 이더 터.
ให้เรียกว่า อ่ะ one one two three
이 더 터.
อีดอก เออหมดหมดหมด finish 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 finish
finish finish
one two three
이더 터.
เออ one two three
이더 터.
no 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 อี
อีดอกทอง
อี one two three
อ่ะ วันดูดิ
이더 터.
เออ
เออ
แก้วอีดอกทอง
นางเรียกถูกนะคะ
สอนนางไปว่าอะไรบอกดิบางคนอาจจะฟังไม่ทัน
สอนนางว่าชนแปลว่า อ่ะ ถ้าใครทายถูก
เออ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 
นะคะทายมาใต้คลิปนะ
อ่ะมีมีมีของแจกเออจากเกาหลี
มีของแจกนะ แล้วอ่ะให้อีกรอบหนึ่งคริสเลย one again one again
ภาษาไทยไทย
ไทยแลนด์
ไทยไทย one two three
위도.
อีดอก
อี one two three
이도.
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยัง
Bye bye. See you again.
kiss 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 kiss.
เออ